อรุณสวัสดิ์นะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะนะคะโอเคนะคะวันนี้โค้ชแจ๋นะคะมาในหัวข้อ กินบ่อยๆยังไงให้ผอมลงแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะคะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปถึงเนื้อหาการขอเช็คนิดนึงนะคะว่าเสียงชัดเจนไหมนะคะได้รับสัญญาณเรียบร้อยไหมนะคะแป๊บเดียวค่ะนะคะ อรุณสวัสดิ์นะคะมีเสียงไหม โอเคนะคะนะ2วันที่หายไปนะคะสุดสัปดาห์ต้องขออภัยเพราะว่ามี train นะคะเป็นการ training มาราธอนมากมายเลยแล้วก็แบบว่าเป็นอะไรที่ได้คุณค่ามากแล้วก็จะยินดีมากๆเลยค่ะที่จะเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะเรียกว่าเป็นการ training ระดับโลกเลยเป็นการทำออนไลน์นะคะก็ ไปเล็กลงค่ะนะคะความรู้มีเยอะนะคะมีมากมายมีหลากหลายนะคะหลายอย่างเลยจริงๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะคะที่จะได้นำสิ่งที่เรียนรู้มาในเสาร์อาทิตย์มาแบ่งปันนะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแต่มีหลายแง่มุมมากๆเลยค่ะที่สามารถนำมันมาใช้ชีวิตและชีวิตของเราก็สามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตได้ด้วยแต่วันนี้นำมาถึงเรื่องของเรากันก่อนนะคะถ้าคุณได้ยินเสียงแจ๋ชัดเจนนะช่วยกันนิดนึงนะคะพิมพ์ว่าชัดเจนหรือพิมพ์1ก็ได้นะคะพิมพ์1ให้แจ๋รู้ว่าคุณเห็นภาพแจ๋ชัดเจนแล้วก็ได้ยินเสียงแจ๋ชัดเจนขอบคุณแล้วก็อรุณสวัสดิ์นะคะวันนี้จะมาในหัวข้อของกินบ่อยๆผอมลงได้นะคะไม่อ้วนชื่อแจ๋นะคะจากเพจ CJ Healthy Society อรุณสวัสดิ์ทุก เพจของแจ๋จะเหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะแล้วก็ เป็นคนที่อาจจะไม่มีเวลาออกกำลังกายเยอะหรือว่านะคะคนที่มีปัญหาปวดหลังเหมือนที่แจ๋เคยเป็นนะคะออฟฟิศซินโดรมแล้วเราแบบขยับเขยื้อนร่างกายได้ลำบากจริงๆหรือไม่รู้ว่าจะออกยังไงให้มันเหมาะสมกับตัวเราวันนี้ยินดีมากๆที่จะช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้ด้วยอาหารและกลับมาฟื้นฟูร่างกายให้คุณกลับมาใช้ชีวิตหรือมีคุณภาพชีวิตอย่างที่คุณต้องการได้ค่ะนะคะสุดท้ายนะก่อนที่เราจะไปถึงเนื้อหานะคะใครก็ตามนะคะที่อยากที่จะขอตารางอาหารฟรีหรือว่าออกกำลังกายนะคะ หรือลดน้ำหนักหรือคลายปวดหลังนะคะก็ให้พิมพ์คำว่าฟรีเข้ามาได้ที่คอมเมนต์เลยนะคะโอเคนะคะวันนี้ค่ะเทคนิคนึงเลยที่จะบอกเลยว่าแต่ก่อนน่ะไม่เข้าใจว่าเราเนี่ยตั้งใจจะลดน้ำหนักคนจะลดน้ำหนักจะมีความรู้สึกว่าเราจะไปตัดมื้ออาหารมื้อใดมื้อหนึ่งนะคะ เราจะไปตัดมื้อใดมื้อหนึ่งเราคิดว่าอย่างเช่นคนอยากจะลดน้ำหนักส่วนใหญ่บางคนจะบอกโอ้ยเดี๋ยวฉันอดมื้อเช้าก็ได้เดี๋ยวฉันอดมื้อเย็นก็ได้นะคะก็ลองดูค่ะสิ่งแรกๆที่ผู้หญิงมักจะคิดถึงคือไปตัดมื้อใดมื้อหนึ่งออกนะคะแต่คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเวลาที่เราตัดมื้ออาหารมันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเวลาที่เราตัดมื้ออาหารนะคะมันจะเกิดวงจรการกินอาหารแบบใหม่ขึ้นมานะคะก็คืออันที่หนึ่งค่ะงดมื้อเช้าแต่มื้อเที่ยงหิวโซเลยนะคะเพราะเป็นแบบนั้นมื้อกลางวันก็จัดเต็ม ถูกไหมคะหรือว่าแบบที่2ค่ะนะคะมันจะแบบว่าง่ายๆคือท้องคุณจะร้องเลยแล้วคราวนี้แทนที่จะไม่กินอาหารหลักแต่กลับจะไปกินขนมแทนว่าง่ายๆอดข้าวแต่กินขนมแทนค่ะนะคะแล้วเราจะไม่ได้รู้สึกเลยว่าเราได้กินอะไรเราจะรู้สึกเรากินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บทั้งวันแต่ทำไมฉันถึงลดน้ำหนักไม่ได้นะคะนั่นคือแบบที่2หรือแบบที่2แบบที่3เลยคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราพอมื้อเที่ยงเราหิวโซเราจะจัดเต็มใช่ไหมคะมื้อกลางมันก็จะแบบย่อยช้า ก็เลยทำให้มื้อเย็นเนี่ยยังไม่ค่อยหิวคุณก็จะไม่ยอมกินมื้อเย็นอีกนะแต่ปรากฏว่าด้วยไลฟ์สไตล์เดี๋ยวนี้กลายเป็นนอนดึกใช่ไหมคะกลับกลายมาเป็นยิ่งหิวตอนกลางคืนแล้วกินแป๊บเดียวแล้วก็ไปนอนว่าง่ายๆตัดมื้อเย็นแต่ไปกินมื้อค่ำอันนี้ก็กลายเป็นว่ายิ่งทำให้เราสะสมไขมันมากมายเลยนะคะหรือแบบที่4ค่ะนะคะท้องไส้ก็จะไม่ปกติกินอะไรก็ไม่ลงเสร็จแล้วก็ไปงดมื้อเช้าอีกมันก็จะวนเป็นแบบนี้ค่ะมันจะเป็นวงจรอุบาทแบบนี้ว่าง่ายๆก็คือทำให้เรามีนิสัยการกินมื้อใดมื้อหนึ่งเยอะจนเกินไปแล้วเราไม่ได้กินในเวลาที่เราควรที่จะกินถ้าเรากินว่าง่ายแจ๋จะบอกสมาชิกแจ๋เสมอนะคะพระอาทิตย์ตกมาแล้วอะค่ะคุณไม่ควรจะกินอะไรแล้วคุณไม่ควรกินอะไรที่คุณต้องเคี้ยวหรือว่าต้องกินปริมาณมากๆแล้วนะคะและอีกอย่างหนึ่งถ้าวันนี้คุณมีความตั้งใจจะลดน้ำหนักอยู่คุณไม่ควรกินอะไรเลย 3-4 ชั่วโมงก่อนนอนอันนั้นคือหลักที่คุณจะแบบว่าสามารถที่จะทำได้ไม่ว่าคุณจะตื่นเวลาไหนหรือนอนเวลาไหนด้วยเพราะแจ๋ใช้คำว่า4ชั่วโมงก่อนที่คุณจะนอนใช่ไหมคะคุณไม่ควรมีอาหารแบบเข้าไปที่แบบคุณต้องเคี้ยวแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติคุณเป็นคนใช้เวลาปกติคือตื่นตอนเช้านอนตอนกลางคืนนะคะง่ายๆเลยคนเดี๋ยวนี้นะคะก็ประมาณ พูดตรงก่อนพระอาทิตย์ตกคุณควรกินอาหารเย็นเรียบร้อยแล้วคืออาหารมื้อสุดท้ายที่มันควรจะเข้าไปในท้องคุณนะคะควรจะกินก่อนพระอาทิตย์ตกหลายๆคนบอกโหมันยากโค้ชนะคะมันยังไม่ถึงบ้านเลยนะคะแจ๋ก็จะบอกว่าเข้าใจค่ะก็บางทีก็อาจจะต้องกินก่อนที่จะกลับบ้านไงคะเพราะจริงๆอะค่ะ ถ้าคุณลองคิดดูจริงๆนะถ้าคุณต้องติดรถกลับไปถึงบ้านนั่นหมายถึงว่าจริงๆมันเลยเวลาอาหารค่ำของคุณไปแล้วแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าคุณสามารถที่จะปรับมากินก่อนนะคะแล้วมีเวลาให้มันย่อยนะคะแล้วก็คุณจะได้ถึงเวลานอนที่ไม่อึดอัดมากจนเกินไปนะอันนั้นคือเหตุผลที่ทำไมคนเราถึงแบบว่าเวลาที่เราตัดมื้ออาหารเวลาคนเริ่มต้นที่จะลดน้ำหนักไปตัดมื้ออาหารทิ้งแต่ไม่ได้ตัดปริมาณอาหารฟังแจ๋ดีๆนะคะคุณไปตัดมื้ออาหารไปตัดมื้ออาหารทิ้งแต่คุณไม่ได้ปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนลดปริมาณอาหารลดลงอันนั้นคือเหตุผลที่ทำให้คุณลดน้ำหนักไม่ได้ลองจินตนาการนะคะคุณมักจะเป็นแบบคนสาวๆทุกคนเลยพวกเราทุกคนเลยแหละนะเรามักจะแบบว่าตัดมื้ออาหารทิ้งแต่เราหิวโซ แต่ถ้าคุณทำกันตรงกันข้ามนะคะให้คุณเริ่มต้นจากความคิดก่อนว่าจากตัวของเราเนี่ยนะตัวของเราเนี่ย ถ้าเราเป็นคนนั่งโต๊ะธรรมดาผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งโต๊ะทำงานทั้งวันใช่ไหมคะเราก็จะกินพลังงานวันหนึ่งประมาณเนี่ย 1,500 ถึง 2,000 เท่านั้นนะคะถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่ออกไปกระโดดโลดเต้นอะไรนะคะคุณใช้พลังงานประมาณนั้น 1,500 ถึง 2,000 นะคะถ้าวันนี้คุณอยากลดน้ำหนักคุณก็ต้องตัดปริมาณอาหารองค์รวมก่อนคุณต้องคิดออกมาให้ได้ก่อนว่าฉันกินยังไงให้เหมาะสมกับกิจกรรมและการใช้ชีวิตของฉันซึ่งอันนี้นะคะสำหรับสมาชิกหรือว่าท่านที่สนใจที่อยากจะรู้ว่าอาหารของฉันเนี่ยควรจะกินเท่าไหร่ให้เหมาะกิจกรรม ทักแจกเข้ามาค่ะแจกจะคำนวณปริมาณอาหารให้คุณได้เข้าใจเลยว่าอ๋อจริงๆแล้วด้วยไลฟ์สไตล์ของคุณนะคะคุณควรที่จะกินเท่านี้ก็พอแล้วนะคะแต่ยกตัวอย่างค่ะเช่นมีผู้หญิงอายุเท่ากันสูงเท่ากันน้ำหนักเท่ากันแต่ถ้าคนนึงนั่งโต๊ะทำงานทั้งวันกับอีกคนนึงงานต้องไปปีนป่ายเดินอยู่ข้างนอก อาจจะเป็นเซลล์หรือว่าต้องออกไปติดต่อกิจการหรือว่ามีกิจกรรมทางกายที่คุณต้องลุกยืนเดินนั่งนอนทั้งวันคุณคิดว่าผู้หญิงสองคนนี้ค่ะเขาจะใช้พลังงานเท่ากันไหมเขาใช้ไม่เท่ากันดังนั้นมันจึงกินเท่ากันไม่ได้นะคะคนที่ต้องเดินไปเดินมาทั้งวันถ้าเขาตัดปริมาณอาหารมากเกินไปเขาก็ไม่มีแรงและในที่สุดเขาจะกินมากขึ้นแต่คนที่นั่งทำงานทั้งวันถ้ากินมาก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 เกินไปไม่ได้ตัดพลังงานลงเลยก็กลายเป็นไขมันสะสมดังนั้นค่ะวิธีแนวคิดที่จะคิดคือต้องไม่ใช่ไปตัดมื้ออาหารแต่ให้คิดก่อนว่าเราจะต้องตัดพลังงานทั้งวันนะคะเท่าไหร่ นะคะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราอยากลดน้ำหนักปกติแล้วถ้าเราไม่ออกกำลังกายเลยเราควรและไม่ใช่ผู้หญิงที่รูปร่างใหญ่มากนะคะคุณก็ควรจะกินพลังงานวันหนึ่ง 1,300 ถึง 1,500 นะคะถ้าคุณกำลังต้องการลดน้ำหนักอันนี้คือคร่าวๆนะคะแต่คุณสามารถทักแจกเข้ามาเพื่อขอให้แจกคำนวณตรงนี้ได้สวัสดีนะคะคุณจิราพรสวัสดีน้องจิ๊บนะก็อย่างที่บอกนะคะพอเราได้ปริมาณพลังงานของเราออกมาแล้ว สิ่งที่เราต้องถัดไปก็คือให้คุณคิดง่ายๆค่ะปกติเราจะกิน3มื้อ3มื้อหลักแล้วก็2มื้อย่อยนะคะนะเพราะฉะนั้นเราลองแบ่งเป็น5มื้อย่อยค่ะนะคะ5มื้อย่อยแล้วเราซอยพลังงานให้แต่ละมื้ออะค่ะมันเล็กลงมันถี่ขึ้นนะคะนั่นแปลว่าอะไรคุณจะสามารถ balance น้ำตาลในเลือดหรือทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณไม่ค่อยเหวี่ยงมากก็จะทำให้คุณสามารถที่จะว่าง่ายๆค่ะไม่กินจุบจิบไม่ได้อยากหวานมากสิ่งพวกนี้ค่ะมันแค่ต้องฝึกแล้วร่างกายคุณก็จะสามารถที่จะแบบว่าใช้พลังงานได้อย่างเต็มที่สิ่งที่เป็นผลพลอยได้เลยนะคะมือมันทำให้ตัวคุณนะคะสามารถที่จะว่าง่ายๆ อิ่มสบายท้องนะเพราะว่าอะไรแต่ละมื้อมันเล็กลงมันไม่จำเป็นจะต้องมาอยู่ในท้องของคุณมากเกินไปไม่ใช่กินเสร็จแล้วปั๊บแบบความรู้สึกมันถึงแบบ ย่อยเสร็จปั๊บจนถึงรู้สึกแบบถึงคอแล้วสังเกตดูค่ะหลายๆคนเวลาที่สมมุติคิดว่าคืนนี้ฉันจะไปฉลองบางคนเนี่ยอดอาหารตั้งแต่เช้าเลยค่ะนะคะพอถึงกลางคืนว่ากิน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 ซัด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 จัดเต็มใช่ไหมคะกลัวเสียเปรียบบ้างกลัวแบบไม่อร่อยบ้างอุตส่าห์จ่ายตังค์แล้วบ้างไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามใช่ไหมพอเวลาที่เราไปกินมื้อนึงใหญ่ๆเลยอะค่ะตอนที่คุณเริ่มกินอะคุณยังไม่ได้รู้สึกว่ามันหิวคุณไม่ได้รู้สึกว่ามันอิ่มค่ะเพราะกว่าสมองจะส่งสัญญาณว่าคุณอิ่มแล้วอะคุณแบบว่ากว่าจะย่อยกว่าจะอะไรดังนั้นคุณจึงมีแนวโน้มที่จะกินในมื้อใหญ่ๆพวกนั้นน่ะมากจนเกินไปถ้าเกิดคุณไม่ได้ฝึกในการที่จะกินอาหารในระหว่างวันมาถ้าคุณแบบอดมาทั้งวันแล้วมารอมื้อใหญ่มื้อเดียวที่คุณไปฉลองกับเพื่อนใช่ไหมคุณก็จะมีแนวโน้มที่กินมากเกินไปนั่นคือสาเหตุที่พอเวลากินบุฟเฟ่ต์เสร็จแล้วนี่แทบจะแอ่นพุงผึ่งพุงกันเลยเพราะมันแบบถึงคอหอยแล้วนะคะดังนั้นค่ะเทคนิคของเราก็คือเปลี่ยนเป็น ลองซอยแล้วปรับปริมาณอาหารทั้งวันก่อนให้คุณรู้ก่อนว่าตัวคุณควรทานวันละเท่าไหร่เสร็จแล้วซอยเป็นมื้อย่อยค่ะนะคะซึ่งปกติแล้วประมาณมื้อย่อยเนี่ย200 ถึง 300 แคลอรี่ถ้าเป็นมื้อว่างก็100กว่าถึงประมาณ200ได้ก็จะทำให้1วันนะคะคุณมีปริมาณแคลอรี่โดยรวมนะคะไม่เกินประมาณ 1,300 ถึง 1,500 ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่ออกกำลังกายอะไรมากมาย ก็จะทำให้คุณสามารถค่อยๆลดน้ำหนักได้และฝึกให้ตัวเองเนี่ยไม่กินอาหารมันมากเกินไปด้วยอันนี้นะคะใครที่ต้องการให้โค้ชแจ๋เนี่ยคำนวณเรื่องของอาหารปริมาณอาหารได้ก็ทักเข้ามาค่ะพิมพ์เลยค่ะว่าขอประเมินสุขภาพฟรีนะโค้ชแจ๋ก็จะทำตรงนี้ให้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเราก็จะคำนวณอาหารที่เหมาะสมกับคุณให้ได้นะคะโอเคนะเพราะฉะนั้นค่ะฝากเอาไว้นะคะสุดท้ายค่ะนะคะกินให้บ่อยแต่ไม่ใช่ให้กินจุบจิบนะคะสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ3มื้อหลักเลือกปริมาณให้เหมาะสม2มื้อย่อยลองเลือกเป็นของว่างโปรตีนสุขภาพหลายครั้งที่แจ๋พบนะบางคนพอบอกให้ปรับเป็นมื้อย่อยกลับกลายเป็นว่าไอ้2มื้อย่อยเนี่ยที่มันเพิ่มมากขึ้นมากลายเป็นขนมหรือกลายเป็นไม่กลายเป็นขนมหรือเป็นพวกของว่างที่มีปริมาณไขมันหรือคาร์โบไฮเดรตสูงอันนี้ก็จะไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังบอกคุณอยู่ กินบ่อยของแจ๋ไม่ได้แปลว่ากินจุบจิบแบบไม่เลือกนะคะกินบ่อยอีกครั้งนะคะกินบ่อยของแจ๋ไม่ได้แปลว่าให้คุณกินจุบจิบไม่เลือกแต่กินบ่อยคือให้คุณกินและทยอยและยังอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมในต่อวันของคุณซึ่งตรงนี้คุณสามารถที่จะทักโค้ชแจ๋เข้ามาเพื่อ ประเมินสุขภาพและคำนวณพลังงานอาหารตรงนี้ได้นะคะฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายก็ถ้าใครอยากรู้ว่าฉันควรกินวันละเท่าไหร่ยังไงถึงจะเหมาะสมกับฉัน ทักแจ๋เข้ามาได้ค่ะนะคะวันนี้เราลองมาเริ่มนะคะเปลี่ยนจากมื้อใหญ่ๆเป็นมื้อย่อยๆทำแล้วก็สามารถควบคุมน้ำตาลในเลือดของคุณได้ด้วยทำให้คุณไม่กินจุบจิบนะคะและจะทำให้คุณน่ะสามารถค่อยๆลดน้ำหนักได้และที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยก็คือคุณจะได้สร้างนิสัยใหม่นะคะที่ไม่กินจนมากเกินความต้องการของร่างกายค่ะนะคะจำไว้ค่ะสิ่งที่เราสามารถค่อยๆฝึกค่อยๆเปลี่ยนมันจะกลายเป็นพฤติกรรมที่เราเปลี่ยนจะกลายเป็นนิสัยนิสัยก็จะกลายเป็นไลฟ์สไตล์ของคุณค่ะนะคะนะสุดท้ายนี้นะคะจ๋าก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่ตั้งใจลดน้ำหนักแล้วก็ยังออกกำลังกายหนักไม่ได้ไม่ว่าคุณจะปวดหลังหรือเป็นอะไรหรือมีเวลาน้อยมีน้ำหนักตัวเกินเยอะออกกำลังกายแล้วอาจจะออกผิดหรือว่าไม่รู้ว่าจะออกยังไงนะคะทักแจ๋เข้ามาค่ะยินดีให้คำแนะนำและแจ๋ก็หวังว่าเราจะมีสุขภาพที่ดีนะคะเพื่อเราจะมีไลฟ์สไตล์นะคะแล้วก็มีคุณภาพชีวิตไปดำเนินชีวิตที่คุณต้องการได้ค่ะสำหรับเช้านี้ขอบคุณมากนะคะอรุณสวัสดิ์แล้วก็ขอให้วันนี้ทุกวันนี้เป็นวันเริ่มต้นอาทิตย์ที่มีความสุขสำหรับทุกๆคนค่ะนะคะสวัสดีค่ะ